สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Dislyte นะครับ ในคลิป ตัวละคร 3 ดาวนะฮะ The Best นะครับ อันดับที่ 1 เลย ที่ควรจะปั้นไว้นะครับ ผมปั้น 3 ดาวมาตั้งแต่เล่นเกมนะครับ ตั้งแต่ตอนเป็น soft launch นะครับ ก็เกมจะมีการปรับ skill มาเรื่อยๆนะครับ จนถึงตอนนี้เขาเปิดจริงแล้วนะครับ ก็จะมี 1 ตัวนะครับที่ต้องปั้น แล้วก็ใช้ได้ทุกคอนเทนต์จนถึงตอน late game ตอนท้ายเกมตอนนี้เลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มเกมถ้าคุณได้ตัวนี้ จนถึงท้ายเกมคุณจะยังได้ใช้อยู่ มันจะแตกต่างจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือตอนต้นเกมอ่ะควรจะปั้นพวกทีมช้างผู้นี่นะครับ แล้วก็เฟดดี้นี่นะครับ เนี่ย ประมาณนี้แต่ไอตัวเนี้ยนี่ผมปั้นหมดแล้วนะครับ ที่มีนี่คือมีหมดเนาะที่ยังไม่มีภาพก็คือยังไม่มีนะครับ ผมลองปั้นหมดแล้วบางตัวปั้นถึง 5 ดาวก็ไม่ work ก็เอาไปกินนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับสรุปกันเลย ตัวนี้ครับผม
If you really want help, roll up your sleeves.
เป็นธาตุสีรุ้งนะครับ เป็นตัวละครสีรุ้ง เย่ซูหัวนะครับ เป็นตัวละคร support ตัวนี้คุณถ้าคุณมีก็ปั้นยาวนะครับ จนถึงท้ายเกมได้เลย ลงได้ทั้ง arena นะครับ
I'm so much more than a flower cooped up in a greenhouse.
ลง relic ได้นะครับ ลง story ก็ได้นะครับ หอคอยก็จะได้ใช้มันในบางชั้นนะครับทางหอคอยนะ ในส่วนของดัน relic เนี่ย ตรงโครนอสกับงูเนี่ยได้ใช้กับมันแน่นอนนะครับ แต่ในส่วนของไอ้ฟาบเนียเนี่ย ต้องเป็นอีกทีมหนึ่งเฉพาะเลยนะครับ โอเค
I'm so much more than a flower cooped up in a greenhouse.
เรามาลองดู skill ของนางกันนะครับ ผมเรียกน้องว่าน้องขาใหญ่ เนี่ยน้องขาใหญ่น่ารักดีนะฮะ คือเป็นตัวละครขาใหญ่ที่ดีนะครับ skill ที่1นะครับทุลีดาว ก็โจมตีนะครับ แล้วก็มีโอกาสลดโจมตีของศัตรู40%มีโอกาส 70% ที่
I'm so much more than a flower cooped up in a greenhouse.
ลดโจมตี ศัตรูลงไป 40% นะครับถ้าพลังโจมตีศัตรูมี100ก็จะเหลือ 60 นะครับ ทำ damage แล้วก็ลดโจมตีเนาะ skill ที่ 2 ครับ skill นี้จะ heal ให้เพื่อน 1 ตัวด้วย
I'm so much more than a flower cooped up in a greenhouse.
30% ของ HP ของ เพื่อนนะครับ แล้วก็จะมอบไร้เทียมทานตรงนี้นะครับ ก็โดนตีเท่าไหร่ก็ไม่ตายตรงนี้นะครับ เหมือนยื้อทีมได้ ยื้อ turn ได้ใน arena ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ยังไม่พอยังจะ gen ให้เพื่อนด้วยนะครับ อีก1 turn
I'm so much more than a flower cooped up in a greenhouse.
จะมี buff gen ให้ด้วยนะครับ cooldown skill อยู่ ที่ 3 turn นะ
I'm so much more than a flower cooped up in a greenhouse.
นี่ up เต็มแล้วนะ คือเร็วมากครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ มอบโจมตีคือ buff ป้องกันกับโจมตีให้เพื่อนทั้งทีม นะครับ2 turn buff ละ2 turn นะครับ cooldown 3 turn rune ที่ใช้นะครับที่เขาแนะนำเนี่ยก็คือ rune speed กับเซต เพิ่มเกราะให้เพื่อนนะครับ แต่ว่าเซตที่2เนี่ยที่เขาแนะนำก็คือ speed กับ HP นะครับทำให้น้องยืนได้นานนะครับ เซตที่ 3 ก็เพิ่มประสิทธิภาพการ heal กับ เกราะให้เพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู relic ที่ผมใช้จริงเลยแล้วกันนะ เอาละครับมาถึงตัวละครที่ผมใช้จริงแล้วนะครับ ก็สรุปรวมนะครับเนี่ย
I'm so much more than a flower cooped up in a greenhouse.
HP นะครับ คือ rune น่ะมันเป็น บวก 15 แล้วนะครับ ทั้งหมดเลย ผมใช้ rune speed กับ HP เพิ่มเลือดนะครับ ตัวแรกนะครับ ก็หา orb รองที่เป็น โบนัสพลังชีวิตนะครับแล้วก็ความเร็วนะครับ
I'm so much more than a flower cooped up in a greenhouse.
เพื่อที่ได้ถึง turn เร็วๆเนาะเพราะ cooldown skill นา3 turn ยิ่ง cooldown เร็วก็ยิ่งใช้ skill buff แล้วก็ รีเลือดให้เพื่อนได้เยอะขึ้นนะครับ ได้เร็วขึ้น ต่อไปก็อันที่ 2 ครับ
I'm so much more than a flower cooped up in a greenhouse.
นี่นะครับ ตัวอย่าง ก็เอาพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์มาแล้วกันนะครับ นี่นะครับเซตตรงนี้ วงกลมใช้เป็น HP หลักครับ ที่เหลือก็ นี่นะครับ
I'm so much more than a flower cooped up in a greenhouse.
สี่เหลี่ยมก็ใช้เป็น HP หลักครับ ส่วน 2 อันหลังนะครับ อันบนหกเหลี่ยมนะครับ พลังชีวิตนะครับ แล้วก็หาได้ป้องกันนะครับ แล้วก็พลัง ชีวิต
I'm so much more than a flower cooped up in a greenhouse.
เบอร์ สุดท้าย ครับ ความเร็วครับรอบแรกเป็นความเร็วแล้วก็พลังชีวิตนะครับ นี่ โอเค ถัดไปเราลองไปใช้งานจริงกันนะครับ เอาละครับ เรามาทดสอบ skill ที่ arena นะครับ ตัวที่1นะครับ โจมตีไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพอถึง turn นางเดี๋ยวค่อยลองไอ้ skill อีกทีนะ ขอตบให้ตัวนาจารย์นี่ออกก่อน โอเค skill นางนะครับ ก็ skill 1นะครับลดโจมตีเนาะ นี่ skill 2นะครับย้ำกันอีกที heal แล้วก็เพิ่มไร้เทียมทานให้เพื่อน 1 ตัวนะครับ ยื้อทีมไปได้นะครับ skill ที่3 buff attack แล้วก็ป้องกันให้เพื่อนนะครับ3 turn นะปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็ตีธรรมดาไปก่อนแล้วกัน น้อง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  ก็โมนาครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวให้ถึง turn นางอีกทีหนึ่ง นี่ก็เป็นการ test เฉยๆนะ Turn ที่2นะครับ skill ที่2นะครับฟื้นฟูแล้วก็ไร้เทียมทานที่เพื่อน1ตัว ผมขอตัวนี้แล้วกันนะครับ test ปึ๊บ นี่นะครับก็จะ buff gen ด้วยแล้วก็ heal ขึ้นมาด้วยนะครับ 30% แล้วก็ gen ด้วยนะครับ แล้วก็ buff ไร้เทียมทานด้วย ก็ตอนนี้ถ้าอนุบิดผมอะถ้าโดนตียังไงก็ไม่ตายนะครับ จนกว่าจะได้ถึง turn อนุบิดออกไปแล้ว buff ไร้เทียมทานถึงจะหายไปนะ มันถึงจะตาย ถ้าคุณมีตัว heal อีกสักตัวนะครับ แล้วก็ damage 3ตัวจะสามารถยื้อทีมได้อีกเยอะเลยนะครับ เพราะว่าพอมันใกล้ตายก็ heal ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลุยกันใหม่ว่ากันใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะ ตีงูดีกว่านะ โอเค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับตัวละคร 3 ดาวที่ดีที่สุดนะครับผมให้ที่
If you really want help,
1 เลย The best ก็คือ
roll up your sleeves.
เย่ซูหัวนะครับน้องเนี่ยได้จากการสุ่มแผ่นเสียงทองคำนะครับจะมีตั้งแต่แผ่นเสียงทองคำขึ้นไปนะครับ
I'm so much more than a flower picked up in a greenhouse.
ก็สุ่มไปสุ่มมา ถ้าได้น้องก็ปั้นเลยนะครับตัวนี้ผมแนะนำนะครับโอเคนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่
I'm so much more than a flower picked up in a greenhouse.
เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน นะครับถ้ามีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับขอบคุณที่รับชมนะบ๊ายบายครับผม